อะไร
สวัสดีครับ
ซับหลอด
วันนี้พบกับช่อง MyFun Channel วันนี้เราจะมาเล่นอันนี้กันนะครับ เดี๋ยวให้ดู แป๊บหนึ่ง
ไม่สวยเลย
นี่อันนี้ ฝัน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำไว้ แล้วก็มาเป่าแข่งกัน กติกาคือ ใครเป่าใครคนไหนโดนลงคอคนนั้นแพ้ทำโทษอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวใส่น้ำแป๊บหนึ่งนะ
ทอฝัน Channel ทอฝัน Channel ไหนอะ อันนี้มันมีประโยชน์มั้ยเนี่ย
มานี่นะครับน้ำ เธอมาอยู่แถบนี้ อุ๊ย
สาธิต
นับพร้อมกันนะ
เราพูดไปด้วย
แป๊บหนึ่งนับพร้อมกัน เอ้ย เอาไว้อย่างนี้
<laughs>
หนึ่ง สอง
ไอ้เหี้ยกอง
หนึ่ง อะไรวะ ไม่เป่าอ่ะ
เป่าแล้วมันเข้าพอดี มึงเป่าเร็วเกินไม่เอาต่อไปเดี๋ยวเป็นคนนับเองค่ะ ฮูลาฮูป ไม่ได้ เยอะด้วยน้ำอ่ะเยอะไปป่ะเนี่ย
หนึ่ง หนึ่ง สอง ทำไมฝันแรงน้อยอ่ะ ฮะ
ทำไมเขา มึงแรงเยอะเกิน
ไม่ใช่กูยังไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะ พอแล้วสำหรับคลิปนี้ บายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ